ข้อสอบข้อนี้เรื่องสมดุลเคมีอ่ะมันไม่ได้ใช้แค่ตอนสอบเข้าพระจอมเกล้านะไม่ว่าน้องจะไปสอบเข้าสาขาอื่นสถาบันอื่นอ่ะมันก็จะมีเรื่องนี้อยู่แน่นอนจะไปสอบ A-level ของสำหรับการทำ ที แคส มันก็มีสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่แก้วค่ะก็จะมารีวิวข้อสอบสอบเข้าสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะหรือว่าพระจอมเกล้าอื่นๆก็ได้เนาะก็คือข้อสอบตรงนี้นะคะมันจะไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากเวอร์ก็คือจะอยู่ในระดับกลางๆเนาะในส่วนข้อสอบตรงนี้เนี่ยวันนี้ที่เลือกมาเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบ part คำนวณนั่นเองเพราะว่าเรื่องคำนวณเนี่ยออกค่อนข้างเยอะอันนี้นะคะก็จะเป็นข้อสอบเก่าปีล่าสุดเลยนะคะซึ่งข้อสอบเก่าตรงนี้เนี่ยก็ของพระนครเหนือนะคะก็จะเน้นไปที่คำนวณครึ่งครึ่งบรรยายครึ่งครึ่งประมาณนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันก่อนเลยเรื่องนี้ก็จะเป็นข้อสอบในส่วนของที่ชื่อว่าเรื่องค่าคงที่สมดุลหรือว่าเรื่องสมดุลเคมีนั่นเองสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนเลยเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะคะสำหรับน้องๆที่เป็นน้องๆปวชหรือว่าน้องๆม หก บางคนอาจจะลืมไปแล้วแต่ถ้าเป็นน้องๆปวชเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเจอมาก่อนเลยแต่ว่าต่อให้ไม่เคยเจอมาก่อนเลยแต่ว่าเราก็สามารถทำข้อสอบข้อนี้ได้นะคะเราแค่ต้องแบบมี step ในใจ อ่ะ ก็พี่จะบอกให้นะคะว่า step ของการทำข้อสอบเรื่องนี้คืออะไรอ่ะแรกสุดเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรก่อนชื่อเรื่องสมดุลเคมีนะจะรู้ได้ยังไงนี่ค่า K K ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าค่าคงที่สมดุลนะครับ K ตรงเนี้ย จะเป็นตัว K ใหญ่ซึ่งเขียน K เฉยๆก็ได้เนาะ K เฉยๆก็คือ เค ซี เนื่องจาก C ย่อมาจาก concentration แปลว่าความเข้มข้นนะคะ step ที่หนึ่งนะคะ อย่างข้อสอบข้อนี้เขาไม่ได้ให้สมการมาเราก็เขียนสมการไปตามที่โจทย์เขาสั่งนะครับอ่ะดูข้อนี้เลยเขาบอกปฏิกิริยาการสลายตัวของก๊าซ เอช ไอ จำนวนสี่โมลในภาชนะหนึ่งลิตรได้ผลผลิตเป็นไฮโดรเจนและไอโอดีนนะครับอ่ะ step นะครับเดี๋ยวเราเขียนก่อนเราเขียนอะไรเราเขียนสมการก่อนนะครับสมการไม่ยากมากเราก็เขียนไปตามเขาเห็นไหมตอนแรก เอช ไอ มาก่อนวางตำแหน่ง เอช ไอ เลยนะครับ อ่ะ เอช ไอ เนาะเครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายสมดุลไปกับนะครับก็เป็นไฮโดรเจนอ่ะแล้วก็บวก ไอโอดีนนะครับทีนี้ พี่จะสอนช้าๆไหนเราดูซิเราเจอสมการเคมีเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าดุลสมการก่อนนะอ่ะดุลสมการเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ไฮโดรเจนมันมีสอง ไอโอดีนมันมีสองเราจะต้องหาเลขอะไรก็ได้มาใส่ตรงนี้นะครับไหนเลขอะไรดี เลขอะไรที่คูณตรงนี้เข้าไปแล้วมันจะได้สองอันนี้ไม่มีเลขคือเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็คือเลขสองเพราะว่าถ้าน้องเอาสองคูณหนึ่งจะได้ไฮโดรเจนเป็นสองถ้าน้องเอาสองคูณหนึ่งจะได้ไอโอดีนเป็นสองเห็นไหมมันเท่ากันแหละจบนะครับสิ่งนี้เรียกว่าการดุลสมการนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีความรู้ตรงนี้นะครับแอบบอกนิดนึงเนาะข้อสอบข้อนี้เรื่องสมดุลเคมีอ่ะมันไม่ได้ใช้แค่ตอนสอบเข้าพระจอมเกล้านะไม่ว่าน้องจะไปสอบเข้าสาขาอื่นสถาบันอื่นน่ะมันก็จะมีเรื่องนี้อยู่แน่นอนจะไปสอบ A level ของ สำหรับการทำ ที แคส มันก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูตัวนี้นะครับ ทีเนี้ยเรื่องสมดุลเคมีนะครับมันจะต้องใช้หน่วย ความเข้มข้นในหน่วยโมล per ลิตรจะมีชื่อเล่นชื่อว่าโมลานะครับพี่ก็จะให้ step คร่าวๆก่อนเนาะอ่ะจด step นะครับ step ที่หนึ่งนะครับ เขียนตรงนี้ครับ step ที่หนึ่งนะครับชีวิตต้องมี step ถ้าน้องยึด step ได้คือจบนะครับ step ที่หนึ่งเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโมลาโมลาคืออะไรโมลาคือโมล per ลิตรโอเคอะ โมลาคือโมล per ลิตรโมลาคือโมล per ลิตรอ่ะแล้วก็ไปดูก่อนว่าโจทย์มันมีโมลมีลิตรเราหรือยังอ่ะเห็นไหมโจทย์ก็บอกว่า อ่ะมี เอช ไอ จำนวนสี่โมลในภาชนะหนึ่งลิตรอ่ะสี่โมลในภาชนะหนึ่งลิตร สี่โมลในภาชนะหนึ่งลิตรสี่หารหนึ่งได้อะไรครับได้สี่ อ่ะ สี่เนี่ยชื่อเล่นชื่อโมล่านะครับอ่ะสี่เนี่ยของใครสี่เนี่ยของ เอช ไอ นะครับสี่คือของ เอช ไอ หนูแทนลงมาเลย ทีเนี้ยสิ่งที่เรารู้นะครับ เราจะเรียกสภาวะเนี้ยว่าสภาวะเริ่มต้น นะครับ ก็คือเธอน่ะมี เอช ไอ อยู่สี่โมลในภาชนะหนึ่งลิตรเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเพิ่งมีสารนี้อยู่มันก็จะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าการเซตสภาวะ step สองเนี่ยเราก็จะตั้งสิ่งที่เรียกว่าเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลเริ่มต้นรอเรือนะครับถ้าคุณครูคนไหนหรือว่าโรงเรียนคนไหนอินเตอร์หน่อยเริ่มเขาจะใช้ตัว I เริ่มภาษาอังกฤษ initial นะครับปอปาเปลี่ยนแปลงปอปาเปลี่ยนแปลงภาษาอังกฤษใช้คำว่า change อ่ะและสอเสือสมดุลภาษาอังกฤษใช้คำว่า equilibrium ดังนั้นเวลาเราไปเจอลอปอสอก็คือเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลใช่ไหม อ่าแต่ว่าถ้าเราเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น I C E นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะย่อตรงนี้ก่อนเป็น step สองนะครับเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลอาเซต รอเรือเริ่มต้นปอปลาเปลี่ยนแปลงสอเสือสมดุลอ่ะอันนี้คือ step สอง ทีนี้รอเรือเริ่มต้นช่วงที่เริ่มต้นเธอเพิ่งเอาสารมามันจะไม่มีผลผลิตเพราะฉะนั้นนะครับเรากั้นเส้นก่อนตรงนี้เรียกว่าตรงกลางเนาะขวามือเป็นศูนย์ขวามือเป็นศูนย์นะครับอ่ะต่อไปบรรทัดเปลี่ยนแปลงไม่รู้ บรรทัดเปลี่ยนแปลงเราจะสมมุตินะครับเราก็จะสมมุติให้เขาเป็น x แต่ x ขึ้นกับเลขหน้าจำไว้นะครับ x เนี่ยเปลี่ยนไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ขึ้นกับเลขหน้าอ่ะก็คือจำนวนโมลอันนี้เลขจำนวนโมลเลขตรงนี้นะครับก็เสียบมาสองนะครับอ่ะแต่ตรงเนี้ยไม่มีเลขคือเลขหนึ่งก็เขียน x เฉยๆไม่มีเลขคือเลขหนึ่งคือ x เฉยๆนะครับถัดมาใส่เครื่องหมายปฏิกิริยาจะดำเนินไปด้านหน้าเพราะฉะนั้นจะวิ่งจากซ้ายไปขวานะครับอีนี่มันเป็นสารตั้งต้นใส่ลบ เพราะมันลดลงไปเกิดเป็นทางนี้นะครับใส่บวกใส่บวกนะครับ อ่ะ บรรทัดเปลี่ยนแปลงจบนะครับถัดมาบรรทัดสมดุลหนูจับบวกกันอ่ะจับบวกกันนะครับเป็นสี่ลบ สอง x อ่ะศูนย์เจอ x ได้ x ศูนย์เจอ x ได้ x อ่านี่คือ step ที่สองเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลเริ่มต้นคือโจทย์บอกหน่วยเป็นโมล per ลิตรเปลี่ยนแปลงเป็น x นะครับ x ขึ้นกับเลขหน้าเลขหน้าสองใส่ สอง x ไม่มีเลขใส่ หนึ่ง x ไม่มีเลขใส่ หนึ่ง x ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกสมดุลจับมาบวกกันอันนี้คือ step ที่สอง step ที่สามพี่บอกเลยว่าคือ step แก้ x ครับ step ที่สามคือ step แก้ x step ที่สามคือ step แก้ x ยังไงอ่ะดูหนูต้องหาข้อมูลในนี้เพื่อแก้ x นะครับอ่ะมันจะมีประโยคนึงมันจะบอกว่าพบว่า เอช ไอ มีอัตราการสลายตัวเนี่ยอยู่ร้อยละห้าสิบ คำว่าอัตราการสลายตัวคืออะไรครับสลายตัวคือสลายไปหายไปเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่สลายไปอ่ะมันคือ เอช ไอ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของสลายเปอร์เซ็นต์คือร้อยละนะครับจะต้องเท่ากับคนที่เปลี่ยนไปสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือบรรทัดปอ ปอของใครบรรทัดเปลี่ยนของใครเปลี่ยนของ เอช สอง เปลี่ยนไปเทียบไข่เทียบเริ่มต้นคูณด้วยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สลายไปเนี่ยเขาบอกว่าห้าสิบหนูก็แทนห้าสิบได้เลย นะครับเปลี่ยนแปลงคืออะไรเปลี่ยนแปลงคือลบ สอง เอ็กซ์ แต่ลบเราจะไม่คิดเพราะลบคือลดลงคือหายไปสลายไป ดังนั้น เอช ไอ ตรงนี้มันจะไป match กับคำว่าร้อยละห้าสิบก็คือเปลี่ยนแปลงตรงนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ ส่วนเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นก็คือเลขอะไรครับ เลขสี่นะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อยอ่ะทีนี้เราจะใช้ skill การแก้ x ซึ่งง่ายๆไม่ซับซ้อนอ่ะเอาศูนย์ตัดศูนย์ก่อนศูนย์ตัดศูนย์ปึ๊บอ่ะน้องครับเอาสองตัดสองนะครับอ่ะคูณเข้าไปนะครับโอเคป่ะห้าคูณสองเป็นสิบ สิบเท่ากับ x คูณสิบอ่ะ x เท่ากับเท่าไหร่ครับอ่ะเลิศมาก x ตอบหนึ่งอ่า x ตอบหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้พอเราได้ x เสร็จปุ๊บพอเราได้ x เสร็จปุ๊บนะครับ x เนี่ยไม่ได้ถามถามอะไรถามค่า k นะครับ x ไม่ได้ถามถาม k เพราะฉะนั้น step สุดท้ายคือหา k ครับทีเนี้ย k เนี่ยถ้าใครไม่เคยเรียนมาก่อนเราต้องจำสูตรไปเลยนะครับ k เนี่ยเขาจะมีสูตรว่า k เท่ากับขวาส่วนซ้ายไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่โรงเรียนคอร์สตะลุยโจทย์กับพี่อ่ะมันจะมี part ทฤษฎีก็คือพี่จะสอนพื้นฐานก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงครับใครไม่เคยเรียนมาก่อนเรียนได้ครับอ่านะครับมันจะมี step ที่มันเซตเอาไว้แล้วยังไงเรียนได้อยู่แล้วนะครับอ่ะ K เท่ากับขวาขวาคือไฮโดรเจนนะครับขวาคือไฮโดรเจนใส่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ของเขาอ่ะคูณกับ ไอโอดีนนะ K ส่วนส่วนอ่า เอช ไอ เอช ไอ คือตรงซ้ายเห็นไหมอ่ะนะครับ เอช ไอ คือตรงซ้ายนะครับยกกำลังสองยกกำลังเลขดุลอ่ะอีกทีนะครับสูตรค่า K นะครับขวากำลังเลขดุลส่วนซ้ายกำลังเลขดุลขวาคือนี่ชักลงมานี่คือซ้ายนะครับเป็น เอช ไอ นะครับยกกำลังสองเลขดุลอ่ะทีนี้ครับการที่เราจะไปหา K ได้เนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าค่าคงที่เอ่อสภาวะสมดุลของเราอยู่ไหนอยู่ตรงนี้อันนี้เรียกสภาวะสมดุลแต่คราวนี้ตัวเองรู้แล้วไงว่า x อ่ะมัน x แล้วเท่าไหร่พี่ก็จะตัดปาดตรงนี้เลยเรารู้แล้วว่า x เป็นหนึ่งอ่าตรงนี้เลขหนึ่งเรารู้ว่า x เป็นหนึ่งอ่ะตรงนี้เลขหนึ่งเรารู้ว่าก้อนเนี้ย x เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่คะเหลือสองเห็นไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะก็จะได้ความเข้มข้นณสภาวะสมดุลออกมาแล้วหนูก็ต้องเอาไปแทนในนี้ชื่อในนี้ปึ๊บอ่ะ เพราะว่าค่าคงที่ณสมดุลไงฮะ อันนี้เรียกสมดุลน้องแทนลงไปนี้จึก พอน้องแทนลงไปตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะได้คำตอบสุดท้ายออกมานั่นเอง อ่ะ K นี้นะครับ ก็จะเท่ากับ อันนี้เป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งคูณหนึ่งส่วนสองอ่ะอย่าลืมยกกำลังสองนะครับ เพราะว่ามันมี choice หลอกนะครับ ระวังนะครับ ทำได้ไม่กลัวกลัวโดน choice หลอก choice หลอกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคมีธรรมดาเคมี A level มีทุกที่ ถ้าน้องลืมยกกำลังสองมี choice ตอบสองอันนี้สองกำลังสอง ก็เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองได้สี่หนึ่งส่วนสี่นะครับ ถ้าเกิดใครหลอนๆนะครับ อาจจะตอบ choice ข้อสามก็ได้ไม่ได้นะ ระวังนะครับ อ่านโจทย์ดีๆหนึ่งส่วนสี่เท่ากับศูนย์จุดสองห้าตอบข้อหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆของเรื่องสมดุลเคมีนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเด็กๆก็ ดูนะจ๊ะอ่ะ ถ้าใครไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเลย อาจจะดูงงๆนิดนึง แต่ให้ยึด step เอาไว้สี่ step แล้วจบไม่หลุดจากมือนะครับสี่ step สมดุลเคมีนะครับ โอเค ใครที่พื้นฐานไม่ดีหรือว่า ต้องการที่จะปูพื้นฐานอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะของ ETC ก็จะมีคอร์สปูพื้นฐานอยู่ แต่ถ้าใครมาคอร์สตะลุยโจทย์ก็ พี่ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่ก็จะปูพื้นฐานให้อยู่นิดนึง แล้วเราก็จะเน้นโจทย์ โอเค เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้นะครับ จะได้เห็นว่าข้อสอบของ สอบเข้าเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้แค่สอบเข้าพระจอมนะครับ ข้อสอบสไตล์นี้มาทุกที่ทุกสถาบัน A level ก็มานะครับอ่ะสรุปอีกทีนะครับสี่ step สมดุลนะครับ step ที่หนึ่งหาโมล่านะครับ โมล่าคือโมล per ลิตร step ที่สองตั้งเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล เริ่มต้นโจทย์ให้เปลี่ยนแปลงเป็น x ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวก สมดุลให้จับบวกกัน step สามแก้ x หาในโจทย์มาแก้ x step สี่ดูว่าโจทย์หาอะไร ข้อนี้โจทย์หาค่า k ตัวเองได้ x ออกมาเรียบร้อยแทนค่าเข้าไปก็จะได้ค่า k นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของ วิชาเคมีสำหรับให้น้องๆไปเตรียมตัวสอบกันนะครับ